ถ้าคุณคิดว่าการเรียนมหาลัยคือการเรียนแต่วิชาเก่าๆ เอาแต่ท่องจำ แค่นั่งฟังแล้วก็จดตาม ขอให้คุณลืมมันไปได้เลย เพราะที่ม.กรุงเทพ เรา ไม่ได้เรียนแบบนั้น
เราให้คุณทำจริง ใช้อุปกรณ์จริง เรียนรู้กับตัวจริง พร้อมทั้งร่วมงานกับพันธมิตรระดับโลก และได้ประสบการณ์จากมหาลัยต่างประเทศ เพิ่มโอกาสได้งานกันจริงๆ
เราขอแนะนำหลักสูตรใหม่ๆของม.กรุงเทพที่จะรองรับอาชีพล้ำๆในอนาคตอันใกล้นี้ อยากทำธุรกิจอยากเป็นเจ้าของกิจการต้องที่นี่เลยครับสุดยอดคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจที่จะทำให้คุณได้ลองทำธุรกิจจริงตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งมาเป็นเจ้าของความสำเร็จกัน
ตั้งแต่ยังเรียนอยู่เลย
ถ้าคุณชอบอาหารอยากเป็นเชฟติดดาวมาที่นี่สาขาศิลปะการประกอบและออกแบบอาหารคณะมนุษยศาสตร์การท่องเที่ยว ที่คุณจะได้สร้างประสบการณ์บนโต๊ะอาหารในรูปแบบใหม่
และเพิ่มมูลค่าให้มันอีกด้วย
เพราะอุปกรณ์ครัวแบบจัดเต็มให้คุณได้ฝึกฝีมือและสร้างสรรค์อย่างเต็มที่
อยากวางแผนทำเงิน ชอบลงทุน อยากเล่นหุ้น เรามีสาขาใหม่ สาขาวิชาการวางแผนการเงินและการลงทุน คณะบริหารธุรกิจ ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้การบริหารความมั่งคั่งครบทุกด้าน พร้อมประกอบอาชีพในวงการได้เลย ครบทุกมิติขนาดเนี้ยกำไรชัวร์
ช่วงนี้เทรนด์ค้าขายออนไลน์ยังไงก็มา ถ้าคุณชอบแล้วก็ใช่เลย สาขาวิชาการตลาดดิจิทัล คณะบริหารธุรกิจ ให้คุณได้วางแผนการตลาดดิจิทัล
ทำงานจริง หรือค้าขายออนไลน์ด้วยตัวเองตั้งแต่ยังเรียนกันเลยทีเดียว
ถ้าคุณชอบภาพยนตร์ รักในการถ่ายภาพ อยากทำแอนิเมชันสนใจ Visual Effect เจ๋งๆ อยากปล่อยของบนโลกดิจิทัล คณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ พร้อมที่จะปลุกจินตนาการของคุณให้ออกมาโลดแล่น ด้วยอุปกรณ์ที่ครบครันและทันสมัยที่สุดในเอเชีย โลกเปลี่ยนแปลงเร็ว สื่อใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาต้องตามให้ทัน กับสาขาใหม่หลักสูตรอินเตอร์ Innovative Media Production นิเทศสายพันธุ์ใหม่ที่จะทำให้คุณสร้างคอนเทนต์ได้ในทุกสื่อ
พร้อมเรียนรู้ทุกขั้นตอนในธุรกิจสื่อ
จัดเต็มแบบนี้ อนาคตได้เปรียบ ชัวร์ Hi you have the greatest smile on earth. เรื่องเกมเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ อีกต่อไปครับ เพราะว่า e-sport และสื่อ Interactive กำลังบูม คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรม เรียนที่นี่เนี่ยจะไม่เทพได้ไงฮะ
เพราะว่าเรียนแบบลงมือทำจริง ๆ ในแลบดิจิทัลสุดล้ำ
ให้คุณได้เป็นเกมเมอร์มืออาชีพ เป็นครีเอเตอร์สร้างเกม เป็นเจ้าของธุรกิจเกม และผู้ผลิตสื่อ Interactive อื่น ๆ อีกด้วย เพื่อน ๆ ครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเลือกเรียนหลักสูตรแห่งอนาคต อย่ายอมให้ค่านิยมเก่าๆ มากำหนดชีวิตคุณ มาสร้างอนาคตตั้งแต่วันนี้ที่ม.กรุงเทพ